สวัสดีครับ ผมช่างโบ้โปรไบค์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใส่ยาง tubeless นะครับสำหรับยางเสือภูเขานะครับ ข้อดีของ tubeless สำหรับยางเสือภูเขาเนี่ยหนึ่งเลยคือเวลาที่ปั่นลง track นะครับจะมีหนามกระสุนหนามอะไรพวกนี้จะตำหน้ายางใช่ไหมครับถ้าเป็นยางในเนี่ยพอมันรั่วปุ๊บขอบกระทะล้อตรงนี้ครับจะได้รับผลกระทบจะมีรอยเกิดการขีดข่วนอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ข้อดีของ tubeless เนี่ยคือเมื่อไรที่มีหนามกระสุนมาทิ่มหรืออะไรมีอะไรบาดเนี่ยปุ๊บตัวน้ำยา tubeless เนี่ยจะมาอุดรอยรั่วทันทีทันใดเลย สามารถขี่ต่อได้จนจบทริปนะครับ อย่างแรกเลยล้อที่รองรับ tubeless หรือล้อทั่วไปก็ได้ครับที่สามารถรองรับ tubeless เราสามารถใส่ rim tape สำหรับ tubeless ได้นะครับล้อวันนี้ที่ผมเอามาทดลองใส่ยาง tubeless ที่ดูนะครับจะเป็น Deore เอ็กซ์ ที เอ็ม เจ็ดแปดห้า นะครับซึ่งข้อดีของล้อตัวนี้นะครับก็คือรองรับ tubeless โดยเฉพาะเลย สามารถใส่ยาง tubeless มาใส่ได้เลย แล้วก็ใส่วาล์วอะแดปเตอร์ที่แถมมากับล้อให้ได้ ทีนี้ก็จะมาดูว่าเราต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ยางต้องเป็นยางที่รองรับ tubeless ready นะครับยางที่ตอนนี้จะเป็นยาง Bontrager นะครับจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ สอง นะครับซึ่งวิธีสังเกตดูยังไงว่ายางตัวนี้รองรับยาง tubeless ready นะครับดูที่แพ็กเกจได้เลยที่เขียนว่า TLR หรือดูที่ข้างยางก็ได้ครับตัวโลโก้จะเขียนว่า Tubeless Ready นะครับซึ่งยางพวกนี้คือสามารถใส่เป็นระบบ tubeless ได้นะครับเทคโนโลยีนี้มันก็ส่งต่อมาถึงเสือหมอบด้วย ซึ่งเสือหมอบก็มีเหมือนกันของ Bontrager จะเป็น อาร์ สาม นะครับ Tubeless Ready ถัดมาคือน้ำยา Tubeless Ready นะครับเป็นของ Finish Line Tire Sealant นะครับข้อดีของมันคือมันเป็น Non Latex นะครับ No Ammonia นะครับซึ่งมันยังคงความเป็นน้ำตลอดเวลานะครับซึ่งมันจะไม่แข็งเกาะที่ตัวยางหรือขอบล้อ ซึ่งเราสามารถทำความสะอาดล้อและขอบยางได้ค่อนข้างง่ายเพียงแค่เอาน้ำล้างธรรมดา มือถูออกก็ได้ครับไม่ต้องไปขัดล้อขัดยางให้เสียเวลาเลย ข้อดีที่สองคือมันเป็นเทคโนโลยี Fiberlink นะครับอุดรอยรั่วโดยใช้วิธีของ DuPont Kevlar นะครับซึ่งมีความแข็งแรงทนทานนะครับในการอุดรอยรั่วนะครับถัดมาคือที่งัดยางนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยได้ทำเองเลยพวกนี้ผมแนะนำให้ใช้ที่งัดยางด้วยนะครับของ Super B ซึ่งเราก็มีขายเช่นกัน ขั้นแรกนะครับก็ใส่วาล์ว tubeless ที่มีแถมมาให้กับล้อนะครับของ Shimano เอง โดยใส่เข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ ให้แนบกับขอบล้อ จากนั้นใส่ตัว O-ring นะครับ และขันล็อกนะครับ พอตึงมือก็พอนะครับ ไม่ต้องแน่นมากขนาดนั้น พอตึงมือเข้ามา เท่านี้เป็นเสร็จการใส่วาล์ว โอเค หลังจากดูลายยางเรียบร้อยเนี่ยนะก็นำยางมาใส่กับตัวขอบล้อนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยจะเอาโลโก้ไว้ตรงกับวาล์วนะครับ หลักๆเลยเพื่อความสวยงาม ก็ใส่เข้าไปเลยครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ใช้ที่งัดยางก็ได้ งัดเข้าไป งัดเข้าไปนะครับ อืม ง่ายกว่า นี่ก็ใส่ที่เหลือ โดยเริ่มจากตรงข้ามวาล์วจะง่ายกว่า แล้วก็เหลือแค่ตรงวาล์วไว้เอาไว้ใส่น้ำยา อ่ะเหลือไว้แค่นี้ก็ได้เอาไว้ใส่น้ำยา ทีนี้ก็มาเริ่มขั้นตอนการใส่น้ำยา tubeless นะครับเราจะดูได้ไงว่าต้องใส่น้ำยาเพียงเท่าไหร่นะครับก็ดูด้านหลังตัวผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมีบอกว่าเสือหมอบสามออน gravel สี่ออน ยี่สิบเก้านิ้วห้าออนนะครับอย่างอันนี้ที่ผมมันเป็นตัวอย่างเนี่ยเป็นล้อยี่สิบเก้านิ้วก็ใช้เพียงห้าออนนะครับจากนั้นใส่เข้ามาเลย ใส่เข้ามาเลยครับห้าออนถัดมาก็คือการใส่ยางเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับเรากลิ้งล้อครับเอาตัววาล์วขึ้นด้านบนน้ำยาจะได้ไม่หก ก็ใส่เลย หรือใช้ที่งัดยางก็ได้ เสียบเข้าไปครับ นี้ก็สูบให้ขึ้นขอบทั้งหมดนะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ตัวขอบยางนะครับตรงนี้นะครับให้ขึ้นเสมอกันทั้งล้อนะครับ จากนั้นก็หมุนล้อช้าๆนะครับกลิ้งโดยให้น้ำยาเข้าไปอุดตามขอบนะครับให้ทั่วทั้งล้อเลยเอียงด้วยนะครับเอียงด้วย เรียบร้อยแล้วไม่รั่ว